สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็ จะพามา ชมรถเกี่ยวนะครับ ก็มันจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยว คูโบต้า DC60 ครับ รถญาติกันครับคันนี้ ก็คันนี้ว่าจะทำ ช่วงล่างใหม่ครับ นี่ครับรื้อมาแล้วครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็จะมารื้อ ตัวนี้ครับเขาเรียกครับตัวเดินครับตัวเดินรถเกี่ยว เราก็รื้อลงมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อวาน นี่ครับที่ผมรื้อลงมา ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ roller น่าจะ8ตัวครับ roller 8ตัว นี่ครับเราถอดแท็กนะครับตัวนี้เป็นแท็กยาง ตัวนี้เป็นแท็กยางนะครับ แต่เห็น หลายเจ้าแล้วครับเป็น บางคนก็ทำเป็น ถอดแท็กยางออกแปลงเป็นแท็กเหล็กครับ แบบนั้นดีครับ ปัญหาก็คือว่าที่เราได้ถอดออกมาทั้งสองข้าง เราจะมาแก้ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ โปรเจกต์ใหม่ครับ ว่า เนี่ย แต่ก่อนอ่ะมันล้อมันชอบตกนะครับ ทุกคนเคยเจอนะครับปัญหาแบบนี้ เนี่ยไอเจ้าปัญหานะล้อยางชอบตก ตกแล้วทีนี้ ตกบ่อยนะครับ หลุดด้วย มันตก แล้วทีนี้ตกร่องเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะเป็นหน้าที่ เหมือนคล้ายๆดึงตัว ไอ้ ร่องตัวนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดึงตัวไอ้แท็กยางไว้นะ สกีนะครับ อันนี้ ก็ว่าผมจะแปลงใหม่ครับ คือว่า ถอด roller ไม่ถอดออก ตัวหนึ่ง แล้วก็ว่าจะถอดสกีออก ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับคร่าวๆไว้ ก็คือว่าปัญหามันก็คือ ล้อมันหลุดบ่อยครับ เวลาบิดตัวนะครับ FC เคยเจอไหมครับ ล้อยางนะครับหลุดบ่อย แก้ไม่จบครับ ทำหา 2-3 รอบครับ แล้วก็หลักๆก็มีตัวเนี้ย ไอ ตัว ตั้งโซ่นะครับ ล้อนำตัวข้างหลัง มัน ตัวไอ้ที่ขันตั้งนะมันหลุดครับเกี่ยวน็อต ก็ทำไปแล้วนะครับ มัน เหมือนเดิมครับเป็นเหมือนเดิม ตัวนี้ ปี ที่ผ่านมาปีก่อนๆนั้น มันคดครับตอนนี้ น่าจะเห็นรอยดำอยู่ครับ เคยเป็นไหมครับรถ เกี่ยวของ ใครก็ได้ครับคอมเมนต์ได้นะครับ พิมพ์ใต้ล่างคลิปเลยครับ หลุดบ่อยครับตัวเนี้ย ปัญหาเยอะครับ DC60 เนี่ย ตู้ก็รั่วนะครับตู้ ถ้าไม่สังเกตดูดีๆนี่ ดูภายนอกมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น รถกระสอบนะครับไม่ใช่รถอุ้ม ว่า ก็คือว่า นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ที่ตัวนี้ที่ผมถอดออกมา สาเหตุมันก็คือมัน เวลามัน เลี้ยวซ้ายครับ ตัวนี้เกียร์มัน เวลาตอนเราผลัก control นะ control ไปซ้ายใช่ไหมครับ หลักๆนะครับเวลาเราผลัก control ไปซ้าย มันจะช้าครับมันเหมือนมันไม่ตอบสนองครับ ถ้าผลักมาข้างขวานี่ถ้าผลักมาขวา มันจะ ตอบสนองครับถ้าผลักมาข้างขวา ข้างขวาเลี้ยวได้ปกตินะครับ เคย รถเกี่ยวท่านใดเคยเป็นไหมครับ เกียร์ตัวนี้ หรือพวกนี้มันจะสึกหรอครับ เนี่ย มัน ก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับตรงนั้น ก็เพิ่งครั้งแรกนะครับที่เคยรื้อ ว่าจะรื้อ ศึกษาดูครับตัวนี้ หลักการมันจะเป็นเหมือน คล้ายๆผ้าเบรกมอไซค์หรือเปล่า แต่ผมเอาน็อตฝาครอบมาใส่ก่อน นี่นะครับ ไอตัวนี้น้ำมันมันจะคนละส่วนนะครับตัวนี้จะเป็น น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ฝั่งนี้ครับ เหมือนมันจะแยกส่วนกันครับ ถ้าท่อนล่างมามันจะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ ใช้น้ำมันเกียร์เบอร์ 140 ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับน้ำมันเกียร์เบอร์90ครับ140น้ำมันเฟืองท้าย โทษทีนะครับ นี่ ที่แรกผมก็นึกว่าตัวนี้มัน ใช้น้ำมัน ไฮดรอลิกไปร่วมกัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เท่าที่ผมจำได้ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว นี่เป็นกระบอกอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น control เนี่ยครับสั่งเลี้ยวนะครับ ไอตัวนี้ก็จะน่าจะดันออกมาหรือเปล่าประมาณนั้นที่เป็นสปริง เลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวช้าครับ ใครพอ รู้บ้างครับ ที่แรกว่าจะไม่รื้อครับจำเป็นต้องรื้อครับรื้อมาขนาดนี้แล้ว ซินก็รั่วนะครับ ซิน เคยเปลี่ยนแล้วนะครับข้างขวา มัน น่าจะโดนอะไรไม่ดีเลยไม่ใช่ของศูนย์ครับซื้อมาใส่ ปีน่าจะปีที่แล้วครับซื้อมาใส่ เนี่ยซินสเตอร์นะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ ฝาของมัน มันจะเป็น นี่ น่าจะเป็น คล้ายๆ ผ้าเบรกหรือยังไงหรือเปล่าครับเป็นเหมือนก้อนคัด เหมือนของรถมอเตอร์ไซค์ น่าจะ ตรงนี้น่าจะเป็นเฟืองเกียร์ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับฝาครอบ ก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยที่ผมพูด มันจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นก้อนคัดหรือเปล่าครับประมาณนั้น ที่เป็นแผ่นๆนะ เดี๋ยว ผมจะเอาน็อตไปใส่ก่อนให้ดูนะครับ ก็คือว่ามันปัญหามัน เลี้ยวผลัก control มาข้างซ้ายมันเลี้ยวไม่ไปครับ ก็ยังอยากทราบสาเหตุครับ FC ท่านไหนที่พอมีความรู้เพิ่มเติมก็ ที่ผมบอกนะครับคอมเมนต์มาเลยครับ แบ่งปันกันครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์12ครับ4ตัว รถคันนี้ ญาติผมเขาซื้อต่อ เข้ามาเหมือนกันนะครับ รถซื้อมา แต่สารคามครับ เป็นแบบรถเขาใช้แบบว่ามันจะเสียเยอะแล้ว เราก็เลยเอามาใช้ต่อ เดี๋ยวเป็นว่าตัดไปดูตอนเสร็จนะครับ นี่ครับโดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ ใส่ฝาครอบเข้าไป เนี่ยเหมือนตัวนั้นจะถีบเข้ามาครับมันเลี้ยว ฝั่งนู้นนะครับฝั่งซ้ายมันจะ ถ้าติด ถ้าหนักๆถ้าไม่เร่งเครื่องใส่นี่ตอนเกี่ยวเนี่ยเลี้ยวไม่ไปเลยครับ ก็จะรู้สาเหตุเหมือนกันครับ มันจะมีแผ่นชิมพวก เฟืองพวกอะไรหรือเปล่าอยู่ในนะครับ ปากนี่ปากเดิมนะครับไม่ได้แต่ง เกลียวก็ไม่ใช่เกลียวดันครับ เป็น ปากตัวนี้ยังเป็นหุบโผนะครับหุบโผแบบเดิมมาจากโรงงานครับ ทำแค่ช่วงล่างครับ roller ก็ที่ผมพูดไปครับ8ตัว โปรเจกต์ที่ผมว่าก็ ว่าจะถอดสกีออกครับเนี่ย ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถอดสกีออกแล้วถอด roller ออกลูกหนึ่งนะครับ เราไปหาเพลาตัวไหนก็ได้ครับ เนี่ยจะใส่แทนครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า แก้ปัญหาครับ เพราะว่า ล้อมันชอบหลุดครับ เวลาบิดตัวเยอะๆนะครับ ชอบมีปัญหาครับคูโบต้าถ้าทำแท็กเหล็กก็ไม่แน่นะครับ ผมว่าจะใส่เฟืองมันนะเอาเราไปหาเฟืองซื้อเฟืองสเตอร์มาอีก ปกติตัวนี้เป็นของตัวหน้านะครับเนี่ย ตัวที่อยู่กับเกียร์นะครับ แล้วจะมาใส่ ผมว่าน่าจะดีกว่าสกีนะครับ เพราะสกีนี่มันถ้ามันหมดนี่มันก็เหมือนสกีตัวนี้มันก็จะ แค่กันตัวนี้ครับอยู่ในร่อง พอมันหมดมันก็ เวลาบิดเยอะมันก็จะหลุดเลยครับ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะ work กว่า เพราะมันลงร่องได้เยอะกว่ากันครับ สกีแค่มันดันตัวนี้ไปครับ เนี่ยสองเนี่ยข้างใน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูให้ดูปาก นี่ครับ เป็นหุบโผนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เกลียวดันนะครับถ้าเกลียวดันเขาว่าไม่ต้องใช้ครับ ปีที่แล้วตัวนี้เสีย นี่ครับปีที่แล้วตัวนี้เสียครับแกนเพา แกนเพาตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวมันไม่โฟกัส นี่ครับแกนที่ต่อเข้าไปในคอนะ มันรั่วเยอะครับ ตัวนี้ผมก็น่าจะได้เปลี่ยนผ้าใบอีกผ้าใบขาด ผ้าใบคอ ขาดบ่อยครับถ้าจอดนาน นี่ครับเหตุผลถ้าซื้อรถ ต่อ รถบ้านต่อจากเขาเนี่ยมัน ได้ซ่อมเยอะครับ ปัญหามันเยอะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาอยู่สารคามเขาก็ว่า มันเริ่มจะได้ซ่อมเยอะ ถ้าบางคนครับเจ้าของรถ ถ้ารู้ว่ามันจะได้ซ่อมเยอะเขาก็จะปล่อยแบบนี้ครับ อันนี้พอเอามาแบบนี้เนาะครับ เราก็เอามาใช้ส่วนตัวครับ พูดถึงรับจ้างไหมรับครับแต่ ก็ มีของญาติตัวเองก็ เกือบ20-30 ไร่แล้วครับ รับไม่ไหวครับ ก็ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็ยิ่งแพงครับ เกี่ยวก็ปีนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ เห็นแต่เขาว่า คนอยู่แถวบ้านนะครับเพราะว่า แต่ก่อน ข้าวล้ม ข้าวที่ว่ามันล้ม900ข้าวตั้ง800เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะได้ครับน้ำมันแพงครับ เพราะว่า น้ำมัน ตัวนี้ก็โอ้ ลิตรละหลายบาทนะครับโซล่า ก็ต้องขึ้นราคาครับ เอาข้าวล้ม น่าจะประมาณ1,000ได้ครับ ดีไหมครับราคานี้ข้าวล้ม1,000ข้าวตั้งข้าวตั้ง900ครับ ปรับราคาใหม่ครับไม่รู้ว่ารถเกี่ยวใหญ่เขาเท่าไหร่ รถอุ้มนะครับ นี่ครับมัน ตัวนี้ก็ อีกตัวหนึ่งครับเจ้าปัญหาครับ ตัวเกลียวที่ว่าส่งข้าวนะครับ หรือหลายครั้งนะครับ ถ้าเกี่ยว ข้าวนาน้ำเนี่ย มันจะ เป็นก้อนฟางเนี่ยครับ กับ พวก ก้อนฟางที่ว่า ตอนมันจะ ทำความสะอาดมันจะเอาฟางออกตรงตูดนะครับ ที่มันจะแยกกันนะ แล้วทีนี้มัน ตอนที่มันร่อนข้าวกับฟางออกต่างหาก บางทีมัน ร้อนเกินมันจะเป็นก้อนมันนะครับ ก้อนแล้วติดนะติดบางทีถ้า ลงสายพานตู้ไม่ทันลูกปืนแตกครับ บ่อยครับตัวเนี้ยหรือบ่อย ก็จะรั่วครับตู้รั่วเยอะครับ รอยเชื่อมทองเหลืองนู่นนะครับ ตัวนี้ก็กรอก2คนครับ ถ้ารุ่นใหม่3คนครับกรอก น่าจะ9อีกรุ่นหนึ่ง90ครับ นี่ครับ เกียร์ก็มีโลไฮครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ